สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สาไตโชเล่
キラークイーンはすでにドアノブに触っている。
Do you know the reason why? Why they never let you sleep at night? And you're running round in circles. Their frozen fingertips against your burning lips. A fight without heroes. You gotta fight, you gotta start a riot. So let's wake up your sleeping lion. Catch fire, catch, catch fire. Wake up your sleeping lion. Use your mind.
โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ <coughs> เจ็บคอนิดหน่อย สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น World of Tanks นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น คันนี้เลย นี่ ที สี่สิบเก้า ครับ ก็วันนี้ผมพยายามไม่พูดคำหยาบก็แล้วกัน บางทีตอนที่เล่นเกมก็บางทีคำหยาบก็เผลอหลุดปากเป็นบ่อยครั้ง เออ เอาเป็นว่าก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแต่ก่อนอื่นก่อนเริ่มเกม อ่า อันนี้ติ๊กออกแล้ว ไอ้โหมดเนี่ยต้องติ๊กออก ไอ้โหมดยึดธงเนี่ย ถ้า เอ้ย ถ้าเราติ๊กเนี่ยบอกไว้เลยว่า ศัตรูจะเหนือกว่าเราเป็นพันเท่าเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า <coughs> มันจะมีรถถัง รถถังทองอ่ะ รถถังทองฝั่งศัตรูอ่ะ มัน มัน มันเยอะกว่ากำหนดอ่ะ และฝั่งเรามีแค่ มีหนึ่งคันหรือไม่ก็ไม่มีเลยก็ว่าได้ แต่ก่อนเริ่มกดนี้ก่อน โอเค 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 ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อันนี้นอกเรื่อง นอกเรื่อง <laughs> โอเค ก็เพื่อไม่เป็นการ <coughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวดูนี้ก่อน อืม การเร่งหนึ่งลูกกระสุน แล้วก็ เวลาเล็ง ปรับแบบนี้เป็นเหลือ ห้าจุดหก โอเค ช่างแม่ง กดเริ่มเลยครับ เอ้ย โทษทีครับ เมื่อกี้คำหยาบคายใช่ปะ เออ ถือเป็นว่า ถือเป็นว่าไม่ได้ยินก็แล้วกันนะครับ เออ โอเค โอเค ศัตรูมี อี เจ็ดสิบห้า ที เอส แล้วก็ อืม ก็ศึกนี้ก็พอดูสูสีเลยละมั้ง เอ๊ะ โอเค ก็พอสูสีกันครับ <coughs> ตัวแดงทองมาแล้วฮะ โอเค ฝั่งผมมีใครบ้าง โอเค ยังแต่ตรูคนเดียว โอเค ข้าจะไม่อยู่สมทบตรงนี้ แต่มีคนอยู่ที่แผนที่ผมกำลังจะมาช่วย เล็งรอดูสิ ผมว่าฝั่งนี้น่าจะเป็น เอ็ม ที สิบเอ็ด โรด็อกสายเติมแน่เลย นี่ไง เอ็ม ที สิบเอ็ด เก้าสิบ วี อะไรไม่รู้ มีเพื่อนเรามาฝั่งนี้หนึ่งคัน เป็น ดับเบิลยู แซด รถถังพิฆาต ไปทางนี้ เป็น tier ต่ำสุดๆไปด้วย tier tier ด้านล่างนั่นไง มาแล้วเชียร์ต้องเป็นรถถังคันนี้ ยิงไม่โดนอีก โอ้โดนลุมยิงนะโดนลุมยิงนะ ยู ที อยู่ไหน ดีเยี่ยม สองที่ผมโดนยิงอย่างรุนแรงอ่ะ เอทีมาบอกว่าโลโลอะไรไม่รู้ เห็นเจมแบบว่ามันคือกาก ไอห้านี่น่ายัด เอส อี เล็งดีๆ แล้วยิง <laughs> เอาไปเจ็ดร้อย <coughs> ทีนี้ก็เป็นลูกกระสุนปกติ ยิงอีกนัดเดียวไอหานี่ก็น่าจะแตกแล้วล่ะครับคุณผู้ชม แล้วก็ อี เจ็ดห้า มาได้ไงนี่ เอ๊ะ เล็งดีๆยิง เก็บไปแล้ว วันนี้ผมก็จะไม่เล่น World of Tanks หนึ่งตานะครับ ก็ไม่เล่นอะไรเยอะ เพราะฉะนั้นข้าจะไม่ไปเผชิญหน้าตรงนั้นดีไหมวะเนี่ย เจ็ดห้า ที เอส ยิงจากตรงนี้ มีป้อมปืนให้ยิงอยู่ แตก สวยอย่าง easy และตรงนี้ก็มีไทเกอร์สองกำลังหันตูดด้านข้างอยู่ ถ้ามันหันข้างแบบนี้ผมมีสิทธิ์มันยิงมันเข้าอยู่นะ นี่ไง ต้องยิงที่ป้อมปืนมัน นี่ห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด จัดการเพื่อน จัดการเยี่ยม เยี่ยมอะไรปราณนี้ โอ้โห เอ ที สิบห้า นี่เราต้องไปตุ๋ยตูดมันนะครับ เราไปเผชิญหน้ามันไม่ได้ เพราะว่ารถถังเช่นี่แข็งมากครับ ผมเลือดอยู่ ร้อยเท่าไหร่วะ เก็บ โอ้แหลกนิดหนึ่ง ดับเบิลยู ที นี่ผมถ้าไม่โดนยัด เอส อี ใส่ผมก็ไม่ตายนะ ถ้าไม่โดนยัด เอส อี นะ แต่ถ้าโดนยัด เอส อี เนี่ยผมมีสิทธิ์ตายได้ แล้วมันก็อยู่นี่ แต่มันโอเค มันจุกกระสุนไม่ทันหรอกผมเนี่ย โอเค ยืนยัน โอเค <coughs> เดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดเหมือนคุณแจ็คดีกว่า <laughs> เหมือนคุณแจ็คไง คุณแจ็คเขาเล่ารายละเอียดอย่างครบครันเลยทีเดียว แล้วก็โยนดับที่สองในการทำความเสียหาย โอเค ก็รายละเอียดยิงไปหกนัด แต่เข้าห้านัด อีกนัดหนึ่งน่าจะยิงยิงไม่โดน ใช่ ตอนนัดแรกเรายิง เอ็ม ที สิบเอ็ด Bulldog ไม่เดิม ไม่เดิมกันเลยนะ ไม่โดน เออ แล้วก็นี่แหละ ตามที่จำได้ โอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สายโยนะระ โอเคครับ แค่นี้แหละ
Chasing dreams, keep holding on to memories.